สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทั้ง 3 ห้องนะครับ วันนี้ก็วันพฤหัสบดีที่ 22 กรกฎาคม 2564 นะครับ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 3 วิชาดนตรีครับผม ซึ่งชั่วโมงที่แล้วครูได้พูดไปแล้วในหัวข้อ สัญลักษณ์แทนระดับเสียงของดนตรีสากลนะ แต่มาวันนี้ ครูก็จะมาพูดในหัวข้อ สัญลักษณ์แทนระดับเสียงดนตรีไทยนะครับ สัญลักษณ์ที่แทนระดับเสียงในของดนตรีไทยนั้นนะ ใช้สัญลักษณ์แทนระดับเสียงทั้งหมดมีอยู่ 7 เสียงนะครับ 7 เสียงเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจกันครับ 7 เสียงนั้น เหมือนกับเสียงดนตรีสากล แต่มีวิธีการเขียนแตกต่างกันออกไป โดยเขียนเป็นตัวอักษรแทนระดับเสียง มีดังต่อไปนี้นะครับ เสียงที่ 1 นะครับ นักเรียนดูภาพตามนะครับ เสียงที่ 1 ดอเด็ก เป็นสัญลักษณ์ใช้แทนเสียงโดนะครับ เสียงที่ 2 ตัวรอเรือ เป็นสัญลักษณ์ใช้แทนเสียงเลนะครับ เสียงที่ 3 มอม้า เป็นสัญลักษณ์ใช้แทนเสียงมี เสียงที่ 4 ฟอฟัน เป็นสัญลักษณ์ใช้แทนเสียงฟา เสียงที่ 5 ซอโซ่ เป็นสัญลักษณ์ใช้แทนเสียงซอน เสียงที่ 6 ตัวลอลิง เป็นสัญลักษณ์ใช้แทนเสียงลา เสียงที่ 7 ทอทหาร เป็นสัญลักษณ์ใช้แทนเสียงทีนะครับ มีทั้งหมด 7 เสียงนะครับนักเรียนครับ นี่คือสัญลักษณ์แทนระดับเสียงดนตรีไทย มีทั้งหมด 7 เสียงนะครับ เรามาดูกันเลยครับนะครับ ตัวแรกดอเด็ก ตัวที่ 2 รอเรือ ตัวที่ 3 มอม้า ตัวที่ 4 ฟอฟัน ตัวที่ 5 ซอโซ่ ตัวที่ 6 ลอลิง ตัวที่ 7 ทอทหารนะครับ ต่อไปนี้ครูจะพานักเรียนท่องตัวโน้ต แล้วก็ท่องตามครูนะครับ โดเรมีฟาซอลลาทีโด นะครับ อีกรอบครับ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด อีกรอบนะครับ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด อีกรอบนะครับ เร็วกว่าเดิมครับ โด เร มี ฟา ซอล ลา ที โด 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 นะครับ นี่คือการท่องตัวโน้ตนะครับ นี่คือการท่องตัวโน้ต นักเรียนก็เอาไปฝึกท่องที่บ้านนะครับ ว่างๆก็ฝึกท่องเล่นไปนะครับ เดี๋ยวก็จำได้นะครับนะ